พลังแห่งธรรมชาติ เคล็ดลับการฟื้นฟูใจในยุคที่เร่งรีบ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน และความเครียดจากการทำงาน หลายคนอาจหลงลืมไปว่า ธรรมชาติคือยารักษาที่ดีที่สุด และหาได้ใกล้ตัวที่สุดอย่างหนึ่ง การใช้เวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน ท่ามกลางพื้นที่สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะใกล้บ้าน หรือการมองดูต้นไม้ในกระถางเล็กๆ สามารถช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราปล่อยให้สายตาได้พักผ่อนกับสีเขียวของใบไม้ และหูได้ฟังเสียงลมพัดเบาๆ สมองของเราจะเข้าสู่สภาวะ การฟื้นฟูความสนใจ หรือ attention restoration ทำให้เรากลับมามีสมาธิและคิดงานได้สร้างสรรค์ยิ่งขึ้น นอกจากสุขภาพจิตแล้ว อากาศบริสุทธิ์ และแสงแดดยามเช้า ยังช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดี และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย การก้าวออกจากห้องแอร์ไปสัมผัสไออุ่นของแดด และกลิ่นดินหลังฝนตก จึงไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับชีวิตอย่างแท้จริง ลองหาเวลาสักนิดในวันนี้ วางมือถือลง แล้วออกไปสูดหายใจลึกๆ ท่ามกลางธรรมชาติดูนะครับ เพราะหัวใจของคุณอาจกำลังต้องการเสียงกระซิบจากป่าไม้มากกว่าที่คุณคิด